ขวา โยกหนอ เอาสติกำหนดไว้ที่บริเวณข้างซ้าย โยกหนอ เอาสติกำหนดไว้ที่บริเวณฝีปากตั้งใจน้อมจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและแผ่เมตตา ห้าสิบห้าอิทังเม ญาตินังโห ตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไป สารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ที่บงวานญาติมิตรสนิทชนคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร ขอจงได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ ซึ่งกันและกันเลยอาคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานอ้างอิงเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในวันนี้จงเป็นบรมปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกทุกพระ จงทรงพระเกษมสำราญมีพระ ชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรทั้งหลายตลอดไปอเดิงข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยโน้นเถิด ปุริมายาทักขินายาปัจฉิม ยาอุตรายาเหติมายาอุป มายาทิสายากัปปนคิลิสเมงปเตมหากัสสเป ธามปิตังพุทธอุรังคาถาตงศิรัส นะมามิสุวรรณรัชตังรัตนังปัญ ตังพุทธอุรังคเจติยังอหังวันทา อิสัพพทาอเปตยังจักขุมาเอกราชาหริสัพโนปัทมิปภาโสตังตังนัมมาสมิหริสัพ ตังวิปภาสังตยาสักกุตาวิหาเรมุรติงเยมนะเวทากุสัมปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังบรยันตุนังตุพุทธานังนัมมันตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนัมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวะโมโรวาสมากัปปะเย เต โพธิสัง ตายโนกัมโมโลกุตตโรวะโรนาวาสังโฆมาคัมบาลโตอิเจตรัตนัตยังเอเตสังอานุภาเวนัสัพพันตรายอินาสันตุสัพพทาเอเตสัญจานุ สัมมาทุกขาสัมมาปยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาสันตุสัพพทา รัตนัตเย ปะ เทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกัมมตุโนพันเต เจ ติเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกัมมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ วารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกัมมตุโนพันเต ขามามะพันเต พุทโธเม นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระอริยสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ผสมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผสมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมณเณรแม่ชีญาติโยมกราบพระสงฆ์ สิ่ง สิ่งที่ ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งครับ ครับ สิบหนึ่งทุ่มพอดีครับ ครับ
ดอกเตอรพระมหาวิเชียร วชิระเมธี นำทำวัดสวดมนต์ การทำวัดสวดมนต์ มีประโยชน์หลาย นก นกมันยังสวดมนต์บอก นกยัง นกยุงทอง ตอนเช้ามันขึ้นเต้นขึ้นกิ่งไม้ สวดอุเทตยัญจักขุมาเอกราชาริสวโน ไปหากินมาเลย ตอนเย็นไม่ กลับจากหากินแล้วเต้นขึ้นกิ่งไม้สวดอีก อเปตยันจักขุมาเอกราชา อาริสวัณโณปทวิปัปโส สวดทุกเช้าทุกเย็น ใน ในพาน ไปผีจับอยู่ เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ในใดก็จับบ่ได้ เพราะใดเพราะนก ยุงทอง มันสวดมนต์ เพราะนั้นเราเป็นมนุษย์ก็ต้องสวดมนต์ อานิสงส์ประโยชน์ของการสวดมนต์เป็นได้กล่าวภาษิตเป็นมงคล ตั้งแต่อรหังสัมมา ได้กล่าวภาษิตเป็นมงคล คำธรรมะทุกคำ เป็นภาษิตพระพุทธเจ้าเป็นโอวาทของพระพุทธเจ้า เราได้ผลพัฒนาความจำ ทำไปทำไปเรื่อยๆแต่ก่อนจำหนังสืออยู่ แล้ว มันจำได้วันนี้ไม่ต้องถือหนังสือวันนี้ อยู่ในใจได้วันนี้ สารได้ทำสติเจริญยิ่ง มันว่าอุกาสะอุกาสะณโอกาสวันนี้ เขานั่งสมาธิ นึกที่ลมหายใจก็ได้ ผู้หญิงเบื้องหูจมูกเบื้องซ้าย ผู้ชายเบื้องขวา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พอเอาพุทโธก็หายใจเข้าพ่อ หายใจออกก็แม่ก็ได้ เขาเกิดมาเพราะอยู่กับพ่อกับแม่ จึงเกิดมาได้นะ หายใจเข้าพ่อหายใจออกแม่ คำภาวนา เป็นจิตสงบลงก็เป็นสมถะ อาเสียวิปัสสนา เกิดปัญญา หายใจเข้าเกิดหายใจออก ดับ เดินนับเท้า ขวาย่างโน เวลาซ้ายก้าวซ้ายย่างโนขวาย่างโนไป นั่งนับท้องพองน้อยยกหนอเวลานั่ง จดจ้องดูอาการ อันนี้ได้บุญ เพราะว่าได้บุญคือได้จิตนิ่งเป็นสมาธิ ได้ปัญญารู้เห็น เกิดปัญญาเลย พุทโธแปลว่ารู้ รู้ว่าอันนี้บ่ดีอย่าทำ รู้ว่าอันนี้ดีทำไป รู้ ตื่นใจมันตื่น ตื่นตัวพัฒนาตัวเอง เบิกบานร่าเริงแจ่มใส ยิ้มเป็นเสน่ห์ ถ้าบูดเป็นเสนียด บางคนตื่นมาเห็นหน้าบูดจุ้อยู่ เป็นเสนียดจันได้ เนอะ ยิ้มเป็นเสน่ห์ตื่นมายิ้ม เบิกอิ่มเบิกบานพุทโธแปลว่า รู้ตื่นเบิกบานพุทโธ รู้ ตื่นเบิกบาน บ่ได้บูดได้บางพระพุทธรูป ยิ้ม เป็นเสน่ห์ บูดเป็นเสนียด ยิ้มไว้ใจสดชื่น อายุยืนไร้โรคา ผิวพรรณงามโสภา เป็นเสน่ห์แก่ตัวเองเนาะ ใครขี่ไล่เวลายิ้มมันงาม เบิ่ง งามตั้งแต่ ศีรษะจนปลายเท้าเลย เป็นเสน่ห์ ยิ้มไว้ใจสดชื่น อายุก็ยืนบัดนี้ คนยิ้มได้ก็อายุยืน นะ ถ้าคนบูดยิ้มบ่เป็นบูดนี่อายุสั้น ตายไว้บัดต่อไป แล้วเขาหน้าบูดหน้างอใส่กัน ทะเลาะกันเถียงกัน
ค่ะท่านแสดงธรรมเสร็จแล้วก็ถวายดอกบัวกับท่านเจ้าอาวาส
เป็นทุกข์
อะไรนะ
บางทีก็ฆ่าตัวตาย
ท่านแสดงธรรมเสร็จแล้วก็ขึ้นไปถวายดอกบัวกับท่านเจ้าอาวาสนะคะทีนี้ก็อธิษฐานขอบรรลุธรรมต่อค่ะ
ทำร้ายตัวเอง ทุกข์ใจหลายว่าสั่น ถ้ายิ้มโอ้เป็นเสน่ห์ ยิ้ม นกยุงทอง สวดมนต์เด้ ตื่นเช้ามา เต้นขึ้นกิ่งไม้อุเทตยันจักขุมาเอกราชา สวด วันนี้ไปหากิน นายพราน ตั้งบ่วงไว้ พยายามจับนกยูงทองอยู่บนติดกระเทือ ดักบ่วงไว้กับบนติดบ่วง อยู่ได้ได้ก็บ่ได้ เวลากลับตอนเย็นก็
นั่งได้
หันหน้าไปทางทิศตะวันตกสวดอเปตยันจักขุไม ทำเป็นประจำ นายพรานจับบ่ได้อีก นี่นะคาถาพระพุทธเจ้าเด้อ การอุเทตยันจักขุไมกราชา ยอมมาสวดให้ไม่ได้แน่นะ เด้อ บทอุเทตยันจักขุไมกราชาหริสวโน ปทวีปปะโสตังตังนะมัสสามิหริสวนังปทวีปปะสัง อยัชฌะพุทธาวิหาเรมุทิวสังเยปมนาเว ทัพพุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปะลันตุ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปุริตังกตวะโมโลจรัติเอสนา อัปเปปันปันตอนเย็นมาอัปเป อัปเปตยันจักขุมา สวด จนจบ สวดประจำเนาะ ในวันผีจับอยู่เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน จับบ่ได้ ถ้าพาเขามาสวดมนต์นี่ เดี๋ยวไม่ออกเสกคาถาไปแล้วไม่ออกปั๊บหลด เออ หอดพ้นหมดการไปโลด อยู่มาได้ เพราะนั้นการทำวัดสวดมนต์ จึงมีประโยชน์หลายอย่าง หนึ่งได้กล่าวภาษิตเป็นมงคล สองได้ผลพัฒนาความจำ สวดบ่อยๆจำได้ สามได้ทำสติเจริญยิ่ง สี่ได้จิตนิ่งเป็นสมาธิ ห้าได้พิปัญญารู้เห็น หกได้บำเพ็ญบุญกุศลที่ถูกต้อง เด้อเด้อน้อยเด้อ เยี่ยมนิดหน่อย เออเยี่ยมหน่อย เป็นทหารตะแพงเนาะ ไปลอยอยู่ ได้ รัฐบาลสวดมนต์เป็นทหาร แล้ว ที่เป็นผู้รักผู้ใหญ่เนาะ เออ ต่อไปอาจจะได้เป็นเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมอีก พออยากเป็นก็ได้เป็นได้ แต่ก่อนเขาก็ได้น้อยแบบนี้ครับ มาทำวัดบกขาดยากเถื่อ อาจารย์บอกว่าต่อไปเจ้าที่ได้เป็น เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเลยก็เชื่อเพิ่น ก็เชื่อ เป็นน้อยๆได้ที่ได้เป็น เอาไปมา อยู่หลายปีอยู่ไปมาเป็นครูบา เป็นครูบา เจ้าวาดทั้งหลายแหละที่เป็นก่อนตายวัด มรณภาพ บ่มีไผเป็นบัดนี้ เอาไปเลือกเรา ให้เป็นเจ้าวาดถ้าวันนี้เด้อ นิดหน่อยเด้อ
ต้องเดินขึ้นไปหาก็ได้แต่ท่านก็ต้องเดินลงมา
อุ้มสมอยู่เลย
พอท่านเดินลงมา
งามนะนิดหน่อยก็ได้
แล้วมาค่อยๆ ถวายกับท่าน
มาท วัดสวดมนต์อย่างงาม
ฉันนึกว่านั่งไม่ได้
ลูกไผ่น้อยเขาว่า
นึกว่านั่งไม่ได้แล้วจะถวายได้ไงคนเยอะแยะกระโดดกระโดด
เณรน้อยเป็นลูกผู้ใดน้อย อุ้มซุ่มอยู่สั่น
ได้ได้
ลูกที่แม่ละเนาะ ลูกแม่ แม่นี่ แม่ที่เป็นแม่เขา เพิ่นขยันไหว้พระสวดมนต์นี่ เทวดาเลยส่งลูกมาอยู่นำเทวดามาอุบัติเกิดมาอยู่นำบวชแล้ว มาอยู่แล้ว พอออกมาอยากบวชแล้วมัน มาบวช แปลว่าเป็นลูกเทวดาเนาะ การทำวัดสวดมนต์ มีอานิสงส์ หนึ่งได้กล่าวภาษิตเป็นมงคล สอนได้ผลพัฒนาความจำ สามได้ทำสติเจริญยิ่ง สี่ได้จิตนิ่งเป็นสมาธิ ห้าได้พิปัญญารู้เห็นหกได้บำเพ็ญบุญกุศลที่ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด นี่เป็นอานิสงส์ของการทำวัดสวดมนต์เด้อ ดังนั้นพญามารมา ใส่คาถาใส่ไปตลอดเลย หอดพ้นหมดการยักซึ้งอย่างยังเวลา ขออนุโมทนา ขอความร่มเย็นเป็นสุขในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ทุกรูปทุกนามเทอญ
อ่ะอนุโมทนา เจริญพรญาติโยม จะสวดมนต์ต่อเจริญพรขยับเข้ามา การการไม่หน่อยอาจารย์